ยกที่สอง คู่เอก เมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมกับก้องศึก แฟร์แท็ก ศอกผีดิบเดินเข้าหาตามสไตล์ครับ ยกที่สอง น่าเดินก็ ก้องศึกนี่มวยฝีมือจัดครับอาวุธครบเครื่อง อืมงัดศอกครับ กะว่า จะเอา หนามยอกหนามบ่งครับแม่ครับ ก้องศึกยิงหมัดซ้าย ว่าเมือง เมืองไทยโดนก็ชะงักไปครับ เมืองไทยนี่ปกติถอยไม่ค่อยเป็นแต่ว่าโดนครับเมืองไทยโดน ยังอยู่ได้ครับเมืองไทยโดนครับมาก้องศึกต่อยซ้ายแม่นแล้วกันครับอ้าวโดนอีกครับ เมืองไทยโดนแล้ว ซึมไม่ซึมนะครับ แต่ก็ยังมาพยายามจะ นี่เป็นยกที่สอง อ๋อครับก้องศึกยิงซ้ายแม่แม่นเลยกัน เมืองไทยจะเข้ามาสองเมืองไทย โอ้ยก้องศึกยิงหมัดหนึ่งสองเมืองไทยโดนมีอาการ แต่ก็ยังอยู่ยังยืนหยัดอยู่ได้ เมื่อเมืองไทยจะเข้าไปศอกก้องศึกกอดเลย โอ้ครับแม่ ก้องศึกนี่ แม่นเลยครับเมืองไทยอ้าว อ้าว อ้าวอ้าวมีอาการครับ โอ้ โดนเข้าไปครับ ก้องศึก โดนครับ เมืองไทยทำหน้าไม่ดีที่ได้ครับแหมโดนโดนโดนนี่ ก้องศึกอยู่ได้ไหม ก้องศึกสวนด้วยกันเออ ตั้งสวนโอ้โหยกสองเนี่ย อ้าว อ้าวเมืองไทยกันหน่อยก้องศึกเมืองไทยสวน อ้าว โอ้คู่นี้ยกนี้นี่ว่า ก้องศึกจะเป็นไงครับทำมาดีตัวเองโดนโดนนับเอา จะเอาคืนครับ เอาคืนครับเอาคืนได้ไหม เมืองไทยก็ดักศอกเหมือนกันแล้ว หล่นไปนะครับ ลุกไหวไหม กรรมการนับครับคนละนับครับแม่ยกสองคนละนับ เจ้ากันไปครับ ว่าไงมีปลายยกสองครับหมดยกครับโอ้ ยกนี้เนี่ย สะใจแฟนเลยครับ